สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูป๊อปในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องคำกริยาสื่ออาการนั่นเองนะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าคำกริยาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าคำกริยาคืออะไรนะคะ คำกริยาคือคำที่แสดงอาการ สภาพ หรือการกระทำของคำนามและคำสรรพนามนะคะ ซึ่งเป็นประธานของประโยค จะแบ่งเป็น 4 ชนิดด้วยกันก็คือ 1. คำกริยาไม่ต้องการกรรม เรียกว่าอกรรมกริยานะคะ 2. คำกริยาต้องการกรรม เรียกอีกอย่างว่าสกรรมกริยา 3. คำกริยาต้องเติมเต็ม เรียกอีกอย่างว่า วิกตัตถกริยานะคะ และ 4. คำช่วยกริยาค่ะ เรียกอีกอย่างว่ากริยานุเคราะห์นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแต่ละชนิดเนี่ยทำหน้าที่อย่างไรบ้างนะคะ อันแรกเลยคำกริยาไม่ต้องการกรรมนะคะ เรียกว่าอากรรมกริยานะคะ จะเป็นคำกริยาที่มีความหมายสมบูรณ์ในตัว ไม่ต้องมีกรรมมารองรับนะคะ เช่น นอนหลับ นั่ง โค่น ป่วย เงียบเหงานะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะ จะได้เข้าใจ ประโยคแรกนะคะ ต้นไม้โค่น 2. ต้นกล้านอนหลับ และประโยคที่ 3 ชัยยานั่ง นักเรียนลองสังเกตนะคะ เห็นไหมว่าแต่ละประโยคเนี่ย เราอ่านแล้วเราก็เข้าใจเลยนะคะ ซึ่งต้นไม้เนี่ยเป็นประธานนะคะ โค่นก็เป็นกริยา เห็นไหมไม่ต้องมีกรรมมารองรับเลย เราก็เข้าใจแล้วว่า ประโยคนี้หมายถึงอะไรนะคะ ต่อมา 2นะคะ คือคำกริยาต้องการกรรมนะคะ ต่างจากอันแรกเลย อันนี้นะคะจะเรียกว่าสกรรมกริยาค่ะ เป็นคำกริยาที่ต้องมีกรรมมารับนะคะ จึงจะได้ความที่สมบูรณ์ เช่น เตะ ถือ ขาย ใส่ ขับ แล้วก็แกะสลักนะคะ ตัวอย่างประโยค อันแรกเลย ตั้มตักน้ำในโอ่ง นุชแกะสลักแตงโม น้องเตะฟุตบอล เห็นไหมคะว่าสกรรมกริยาเนี่ยจะต้องมีกรรมมารองรับนะ เรามาดูตัวอย่างประโยค ตั้มตักน้ำในโอ่ง เห็นไหมคะว่าตั้มเนี่ยเป็นประธาน ตักเป็นกริยา และ น้ำในโอ่งเนี่ยคือ กรรมนั่นเองนะคะ เห็นไหมว่า ประโยคที่ ครูป๊อปได้ยกตัวอย่างมาเนี่ย มันจะต้องมีกรรมมารองรับนะคะ เราถึงจะเข้าใจ เพราะว่าถ้าสมมุติเนี่ย อย่างเช่นอะน้องเตะ แล้วเราไม่มีกรรมมารองรับ เราจะรู้ไหมว่าน้องอะเตะอะไร ใช่ไหม เราจึงต้องมีกรรมมารองรับนะคะ จะได้เข้าใจ ประโยคที่เราได้อ่านนั่นเองนะคะ ต่อมา 3นะคะคำกริยาต้องเติมเต็ม เรียกอีกอย่างว่าวิกตัตถกริยานะคะ เป็นคำกริยาที่ไม่มีเนื้อความในตัวเอง จะใช้เป็นกริยาของประธานตามลำพังตัวเองไม่ได้นะคะ จะต้องมีคำนาม คำสรรพนาม หรือว่าคำวิเศษเนี่ยมาขยายจึงจะได้ใจความที่สมบูรณ์นะคะ แต่จะไม่ถือว่าเป็นกรรมนะ เพราะว่าไม่มีผลถูกกระทำจากประธานนะคะ เช่นคำว่าเป็น เหมือน คล้าย เท่า คือนะคะ เรามาดูตัวอย่างจะได้เข้าใจนะ อันแรกนะคะ คุณน้าเป็นพยาบาล ทาราเล่นเทนนิสเก่งเหมือนพ่อ น้องสูงเท่าพี่ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะ คุณน้าเป็นพยาบาล เห็นไหมคะ คุณน้าเนี่ยเป็นประธาน ส่วนเป็นเนี่ยเป็นคำกริยานะคะ แต่พยาบาลเนี่ยไม่ใช่กรรมนะ เขาเป็น คำนามนะคะ ที่มาขยายประโยคนี้นะคะ ให้เข้าใจนะคะ เพราะว่าที่เขาบอกเนี่ย เห็นไหมว่า มันจะไม่ใช่กรรมนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีผลถูกกระทำจากประธาน ถ้ามีผลถูกกระทำจะเช่น ฉันกินข้าว เห็นไหมคะ ฉันเนี่ย จะเป็นประธานที่ กระทำตัวกรรมนะคะ ก็คือ ข้าวเนี่ยถูกฉันกินนะคะ เห็นไหม อันนี้คือถูกกระทำและ แต่ว่าคุณน้าเป็นพยาบาลเนี่ยไม่ได้ถูกกระทำนะคะ แต่เขาเนี่ยจะมาขยายประโยคเนี่ยให้เราเข้าใจนั่นเองนะคะ แล้วก็ประโยคนี้มันก็จะสมบูรณ์นั่นเองนะคะ ต่อมาอันที่4นะคะ คือคำกริยาคำช่วยกริยาค่ะ เรียกว่ากริยานุเคราะห์นะคะ เป็นคำกริยาที่ใช้ประกอบหรือช่วยทำให้กริยาสำคัญในประโยคเนี่ยได้ความที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เช่นคำว่าคง เคย ควร ควรจะ คงจะ ให้ ต้อง กำลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคค่ะ ประโยคแรกนะคือนักเรียนควรขยันเรียน ชาวนากำลังปลูกข้าว ฉันเคยไปเที่ยวสวนสัตว์ เห็นไหมคะว่าอันนี้คือกริยานุเคราะห์นะคะ เป็นกริยาช่วยนั่นเองที่ ทำให้ประโยคนั้นเนี่ยมันได้ความที่ชัดเจนขึ้นนะคะ อันนี้ก็ง่ายๆเนาะ เดี๋ยวอันนี้นะคะก็คือสรุปของคำกริยานะคะ ก็คือจะมีทั้งหมด 4 ชนิดด้วยกันนะ ก็คือคำกริยาไม่ต้องการกรรม ก็จะมีตัวอย่างคำเหล่านี้ 2 คำกริยาต้องการกรรม 3 คำกริยาต้องเติมเต็ม 4 คำช่วยกริยานะคะ ตัวอย่างคำนักเรียนก็สามารถไปอ่านได้นะคะ ซึ่งสามารถดูในคลิปวิดีโอหรือว่าในหนังสือเรียนภาษาไทยก็ได้นะคะ แบบฝึกหัดให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยนะคะ หน้าที่ 18 ข้อที่ 2 ใหญ่นะคะ แล้วก็หน้าที่ 19 นะคะ มาดูตัวอย่างแบบฝึกหัดดีกว่านะคะ อันแรกเห็นไหมว่าข้อ1ใหญ่ไม่ต้องทำนะคะ เรามาทำข้อ2ใหญ่เลย ให้นักเรียนนะคะ เลือกคำกริยาที่กำหนดเนี่ยเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็บอกชนิดของคำกริยานั้นด้วย เราก็เรียนไปแล้วเนาะ อันแรกนะคะ เรามาดูข้อที่1เขาจุดๆมาก เมื่อได้รับจดหมายจากแดนไกล เราจะเอาคำอะไรนะคะมาใส่ในนี้ ถ้าเฉลยนะคะก็คือ เขาตื่นเต้นมากเมื่อได้รับจดหมายจากแดนไกล เรามาดูชนิดของคำกริยาประโยคนี้นะคะ คืออะไร นักเรียนลองอ่านนะคะว่าเขาตื่นเต้น เห็นไหมคำว่าเขาตื่นเต้นเนี่ย เราก็รู้แล้วว่า เราเข้าใจแล้วว่าเขาว่าตื่นเต้นนะ อันนี้ก็คือง่ายๆเลยคือ อกรรมกริยานะคะ ซึ่งอกรรมกริยาเนี่ยไม่ต้องมีกรรมมารองรับก็ เข้าใจในประโยคแล้วนะคะ ต่อมาอันที่2เป็นอะไร นักเรียนก็ไปอ่านนะคะ แล้วก็มาเติมให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็เอาชนิดของคำกริยาเนี่ยมาใส่ให้ถูกต้องด้วยนะคะ ต่อมาข้อ3ใหญ่นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยแต่งประโยคโดยใช้คำกริยาที่กำหนดนะคะ เห็นไหมมีคำว่าสูงคำว่าบริโภคนะคะ นักเรียนก็แต่งประโยคมาเลย2ประโยคนะคะ ง่ายๆ ต่อมาข้อที่4ใหญ่นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยแต่งเรื่องความยาว 8-10 ประโยคนะคะ โดยใช้คำนาม คำสรรพนาม และคำกริยานะคะ แล้วก็ตั้งชื่อเรื่องด้วยนะคะ ให้นักเรียนเนี่ย แต่งเรื่องนะคะ โดยต้องมีคำนาม คำสรรพนาม คำกริยาด้วยนะ ที่เราเรียนไป เราเรียนไปหมดแล้วใช่ไหม แล้วเราก็มาแต่งชื่อเรื่องด้วยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาคำที่ เราแต่งประโยคไปเนี่ยมาใส่ในนี้นะคะ เช่นสมมติ เราแต่งเรื่องเสร็จแล้ว คำนามก็จะมีคำว่าบ้านรถพี่สาวน้องสาวเพื่อนรัก คำนามคือคำที่ ใช้เรียกคนชื่อคนสัตว์สิ่งของนะคะ ต่อมาคำสรรพนามเนี่ย ก็ใช้ เรียกบุคคลนะคะ หรือว่าใช้เรียกคำนามนั่นเองนะ ก็เช่นเขาเราเธอเห็นไหมคำสรรพนามบุรุษที่1ที่2ที่3ที่เราได้เรียนไปเนาะ ต่อมาคำกริยาที่ใช้นะคะ เช่น ร้องเพลงวิ่งเล่นเป็นเลือกชวนที่เราได้เรียนไปนะคะ เราก็มาแต่งเรื่องแล้วก็ตั้งชื่อเรื่องด้วย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ